เขาปฏิญาณต้องรกรานแทบปาดลูกพอลูกนี้จะสานต่องานลูกพอ่อให้เกลียงใรเทียน,นไขเล่มหนึ่งส่องแสงมากกว่าหนึ่งร้ เทียนมากมีทบทวีแสงแห่งปัญญาสอนสิทธัทงพองตามพันลองแห่งพระพุทธาด้วยจิตที่เมตตากรุณา,าต่อสิทธุทุกคนเทียนไขเล่มหนึ่งส่งแสงทองแห่งธรรมเรื่อยมาสอนสิทธิ รับการฝึกวนแล้วนั้นจะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงขึ้นพูดที่ไม่ได้ทำสมาธินั้นก็ไม่มีการสร้างพลังมีแต่ใช้ความนึกความคิดร้อมไปด้วยอาสะวะกิเลนมีอาวิชชาตัหาอุปทานเป็นตน้นได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไปโดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้องก็เป็นโอกาสของพวกกิเลสทำให้ต้องรปะสบกับบากหรือรปะสมกับ,ส,บกสิ่งที่ี 听没有头。